ก็ต้องขอกราบสวัสดีด้วยผมบีม Nattawat ครับอยู่ในเกม Bee Swarm นะวันนี้มาย้ายรังดีกว่านะวันเมื่อกี้ลงทุนไป 1.5 trillion นะ ได้เยลลี่แล้วเยลลี่มาประมาณ5เอ้ย1,556,259นะครับ เป็นราคาเป็นอะไรที่กำลังดีนะครับ เพราะว่าก็กำลังดีอ่ะแต่ตอนนี้รอมัน convert ไอ้ลูกโป่งนี้เสร็จก่อน มา convert เสร็จแล้วมาผมเมื่อกี้ผมไปดู template มา ผมต้องใช้ผึ้งเลเซอร์ทั้งหมด
8 8ทั้งหมดไม่ใช่สิครับเพื่อทั้งหมด8ตัวนะครับ Spicy Bee อีก12แล้วก็ Vector Bee อีก4ครับแล้วก็ Tadpole Bee อีก4ครับนอกนั้นเป็นผึ้งบาบาบาครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเข้า timelapse ในช่วงการที่เรา ดีกันเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่า1 ล้านกว่าอันนี้จะพอหรือไม่ผม แล้วก็อันนี้ใส่ให้แรดบีหรืออะไรดี ไลลี่บีนะ อันนี้ใส่ให้ชายบี นี่ใส่ให้ red bee อันนี้เป็นของผึ้งแดงแต่ใส่กับอันนี้ได้ก็ใส่ไป โอเคมาดูว่าเราจะฟาร์มไวขึ้นไหมนะครับ ตอนนี้ pollen ผมอาจจะเก็บแต่ว่า buff นี้แค่นี้อยู่ว่าลืมสุ่มดาวเลย ไม่งั้นป๊อปสตาร์อยู่กับกูได้ไป2 อาทิตย์กว่าๆแม่งหายเลย เราไปต้องไปหาอะไร Scorching Star นะครับ คลิปก่อนผมอ่านผิดเป็น Scorching อะไรนะ Scorching อะไรนะ อันนี้เป็น Guiding Star ไม่ค่อยดี Guiding Star Star Shower Star Shower Guiding Star Scorching Star นะครับ อันนี้ต้องเก็บไว้นะครับเพราะว่า มันต้องเก็บนะครับไม่ว่ามันจะไม่ดีเราต้องเก็บ ต่อไปเป็น Star Saw นะครับที่จริง รังแดงควรต้องใช้2ดาวก็คือ Star Saw กับ Scorching Star นะ เอามาเอาหมวกนะครับหมวกนี้ทำไปแล้วกับจากคลิปที่แล้วใช่ไหมวะ ทำโคตรมันไม่ได้ยากมันอะไรมัน เสียเวลา โอเคได้แล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวหมีใส่หมวกแปลกๆว่ะ หายบัฟสีวิหายโอเค รังแดงนะครับแต่ว่า <laughs> รังเราเป็นสีอันนี้สีน้ำเงินอยู่เลยเดี๋ยวเราหาอะไรมาใส่ให้ รังเราอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเหลือหนึ่ง อันนี้นะอันนี้โกงดี ไม่รู้ว่าผมก็ดูไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่า Beequip อันไหนมันโหดครับ แล้วเมื่อกี้ผมตอนนั้นผมไปทำ quest ของ quest สุดท้ายของแพนด้ามาแล้วผมได้นี้มาหนึ่งอันผมจะใส่ให้พีไซหรือว่า อันนี้เดียวอะ น่าต้องผมว่าผมให้พีไซบีนะ นี่นะครับทุกคนพีไซ gifted ไปตรงไหนดีวะ เดี๋ยวไปตรงที่นู้นนะครับสำหรับสายแดง ตอนนี้ buff blue นะครับ blue เท่าไหร่วะตอนนี้ blue อยู่ที่500นะครับ red อยู่ที่500 blue ที่300โอเค blue ลดลงนะครับจากปกติโคตรเยอะเลย ทำไมกูตัวเล็กจังวะเดี๋ยว แปลกๆว่ะ เปิด pollen tag นะครับ ไม่ได้เห็นอะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยโอ้โหผมก็ไม่รู้ว่า template นี่มันเชื่อใจได้หรือเปล่านะ mark เยอะๆอย่างนี้แหละครับทุกคน อย่างเงี้ย มันก็ได้อยู่นะ เฮ้ยอันนี้เป็นของ gifted ว่ะ ได้เลยอะไรมันเหมือนมันมี mark อะไรนะ mark สำหรับ gifted อะ โหกระเป๋าเต็มก็170ล้านไม่ชินเลยว่ะจากอะไร100 กว่าล้าน เอ้ย1,000 กว่าล้านไม่ได้ไวอยู่เนี่ย วิละ10 ล้านเลยอะจะเสียทำไมกูวิ่งช้าวะเล่นอะไรวะสายแดงทำไมวิ่งช้าจังวะไม่มีตัวไหนให้ buff วิ่งเร็วกูเลยเหรอเนี่ย ดู buff pollen Scorching Star ที่ทำอะไรได้วะไม่ผมก็ไม่เคยทุกอย่างถาโถมเข้าที่ตัวผม อื้อหือ pollen เต็มหน้าจอตอนเนี้ยแป๊บเดียวได้1 billion แล้ว อ๋อเหมือนว่าสายแดงไม่ค่อยเน้นกระเป๋านะเพราะว่าเวลา Scorching Star มันแตกมันจะ convert ให้เราทั้งหมดกระเป๋าเลย ก็ดีไปแล้วก็ต้องมากลับมาเล่นสายแดงแล้วสินะเปลี่ยนมาเล่นดิไม่ใช่กลับมาเล่นเพราะ <laughs> กูไม่เคยเล่นสายแดงมันไม่มี buff วิ่งเร็วจริงเลยเนี่ย เหมือนรังนี้ไม่มีตัวเดี๋ยวผมไปเหมือนเขาไม่แนะนำเหมือนใน template มันไม่มี Rascal Bee เดี๋ยว ผมจะไปรี Rascal ให้มันกลายเป็น Hasty ไม่ก็นินจานะครับให้มันเอา buff วิ่งเร็วให้กูหน่อย วิ่งช้าชิบหายเลย ชอบจริงเลยเวลาเนี้ย pollen แบบเต็มจอชอบอย่างนี้บ้างเลยว่ะ แล้วก็เรื่องหนึ่งทำไมสายแดงน่าจะเป็นเน้นเรื่องอะไรวะ เรื่องกระเป๋าเหมือน ไอ้ gifted ไป Spicy Bee มันจะมีชื่อว่า Fire Field อะไรสักอย่างมันเป็น skill ของผึ้ง gifted ของ Spicy มันจะรีกระเป๋าให้เราโทเค็นละ 50,000 นะครับ 50,000 แล้วก็คูณไปเรื่อยครับ ผมไปดูช่องไอ้เนมอะที่เขา โหดๆอะ ผมไม่เคยเห็นกระเป๋าเต็มเลยเพราะว่าไอ้มันรีกระเป๋าโหดมากเลยไอ้ฟิลอะไรสักอย่างนี่แหละครับไปลองตีอะไรสักอย่างไปตีปูแบบผมไม่ได้ตีปูมานานแล้วเพราะว่า รู้สึกว่าผึ้งน้ำเงินมันยืนนานแล้วเน็ตผมบางทีมันชอบกากตอนเวลาปูใกล้ตายผมก็ชอบโดนมันจิ้มตายแล้วลองไปตีกันดูนะ buff พร้อมอะไรพร้อมช่างแม่งเฮ้ยไวอยู่นะเนี่ย10,000หายไวอยู่นะเนี่ยไวจริงว่ะไวจริงว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่เคยผมไม่เคยตีปูเลยไวขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวไปเหยียบอันนั้นไว้ mark ม่วงมันคืออะไรวะ เหมือนมันจะได้ mark mark ที่มันเป็นของพีไซบีนะไวมากเลยว่ะคือแป๊บเดียวนะเนี่ย ทั้งหมด1 นาทีไอ้เหี้ยโคตรไว โอเคนะครับสำหรับรังแดงนะครับแล้วก็พวกผึ้งแดงในคลิปนี้น่าจะมีเพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเราติดตามชมได้ที่ช่องปิ๊ม Nattawat ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย